เอาลองดูครับ โอ้หมดแล้วเนี่ยดินข้างล่างก็หมดแล้วแซะดินดีๆก่อนไหมลุง
ดินตัดก่อน
พักก่อนครับ ดื่มน้ำก่อน
กินน้ำก่อน
ครับ
ลองนี่เจนเฉิน
โอ้ยเจอแม่ลุย
เฮ้ยเด็ ปาดลองนี่เจนเฉินเตี้ยดิ
เย้สราลองวิลเลยลำรวยทวน ย้อนอ่ะมันเบาเลย
เราเป็นคนลือด้วยฮะ
ดูกาแฟเอ็มร้อยนู่นติ๊ก
สราเรายุ่งลึก ผมยังไม่กู้
ใหญ่กว่า
320เนาะนี่
ดู
นี่แบบยรเคนมาเลือกเคนทุ่มๆมาเลือกได้10 ล้อบ้านเลยนี่
ดูเวท
โคลืมรู้ซื่อๆ
แม็คโครเวท
อันนี้
เวทเล็กนิดเดียวเองดูนี่
นู่นให้เวลือคมเลือก
เดี๋ยวเคลียร์รากเคลียร์ดินอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ ขึ้นแน่นอนนะไม่อยู่นะ โอ้ดูรากครับ เทียบกับขนาดคนขนาดรถว่าดูเอา นี่ เอามา 70% แล้วนะ
อายุต่ำกว่าหมื่นปี
ครับ อายุพร้อมบุรีรัมย์เลยนะ นี่ เอา
มวยก็ทา
ลองเคลียร์รากเคลียร์ดินเสร็จแล้วนะ
เคลียร์ได้แต่ว่า
เดี๋ยวลองงัดดูอีกครับ ลดน้ำหนักได้เยอะนะ เดี๋ยวป๋าเด่นลองงัดดูอีกนะ แกงัดลองดินเรื่อยๆนะ งัดลองดินขึ้นเรื่อยๆครับ ขึ้นเรื่อยของแกนะเรือเหลี่ยมเรียวเนี่ยมันหนักนะ โอ้ โอ้ ดูกระดกเลย ลุ้นไปด้วยกันครับ น่าจะเรือลากนะ อ้าวตายายเลย
ดูสลาแล้ว
ลองดินนะ โอ้ไปแล้ว ไปแล้ว ลองดินไปเรื่อยๆนะ โอ้ งานช้างเลยนะ เออ เออขึ้นแล้วนะ เรียบร้อยครับ ไปตายายเอ้ย เอาไว้ทำไมเนาะ เออ ลุ้นไปด้วยกันครับ นี่ธรรมดานะ เป็นไหวพริบนะ จะเอาขึ้นยังไงหนุนดินขึ้นเรื่อยๆครับงัดหนุนงัดหนุนขึ้นเรื่อยๆนะ อ๋อ โอ้ เออ เออ โอ้มีรากอีกนะ ตัดรากก่อนหนุนราก เหลือรากใหญ่นะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อ๋อ โอ้ เดี๋ยวลาก เออ โอ้ โหดนะ ป๋าเด่นนี่โหดจัดครับ นี่ นี่ นี่โอ้ ไปเรื่อยๆครับ โอ้ โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วไปตายาย ตายายเอาขาถีบขึ้นไป เอา เอา อีกนิดนึงครับ โอ้มันเหลืออยู่ โอ้ เดี๋ยวตัดรากก่อนครับ เอา มาดูครับเดี๋ยวตัดอีกรอบนะ นี่มีรากเหลืออยู่นะ นี่ เกือบแล้วนะ อีกรอบนึงครับ
ประตู
เอา เดี๋ยวลองดึง
เอ้บอนเต้าหน่อยเนาะเว้ย หมดเต้าไว้เนี่ย โยไม่โคตู้
น้ำมันดัน ได้ดูไป ดันไปมันดันไปยังไงเป็น เดินบ้านไปเจียง เดี๋ยวจะไปยังไม่วางเนี่ย ไอ้ตรงโซ่ได้จริงเอานั่นน่ะ
เอา ลุยกันต่อครับ รอบนี้กาให้จบเลยนะ นี่กำลังเตรียมที่วาง ที่ยืนใหม่นะ อย่าพลาดครับ ช็อตนี้นะ เสร็จแล้วนะ เจองานแรกก็งานต่อเลยนะ นี่ เจองานหยาบเลยนะงานแรกก็ หนักเลยนะเจ้าโคมัสสุ นี่โอ้ โอ้ ไปแล้วไป ไปขึ้นไป เรียบร้อยครับ โอ้ยหมดแดง โอ้ยหมดแดงหมดแดงครับขอไปนะ โอ้หมดแดงกัด เรียบร้อยนะ จบครับ เรียบร้อยแล้วงานนี้ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวคุยกันใหม่ครับนี่ ไปแล้ว นี่ เรียบร้อยดีครับ อ๋อถมกันยาวๆเลยนะ งานนี้ นี่แกจะงายวะนี่ โอ้ จะงายเนี่ย เดี๋ยวมาดูข้างล่าง หงายแซะดินครับ บึ๊บโอ้โห ยอดเลยนะ อ้อดินเยอะเหมือนกันนะ หนักดินด้วย
เอวไปเจ็ดค่ะ
เฮ้ย โอ้ จะเอาดินออกให้หมดนะแกจะเคลื่อนมาทางนี้แล้วนะ จะได้กบหลุมครับ นี่ โอเคครับ จบแล้วนะครับทริปงานสำหรับทริปงานนี้งานขุดตอเรา สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ